สวัสดีค่ะ วันนี้เกจะพา ทุกคนมาทำ ก้อนน้ำซุปไว้ใส่ข้าวต้ม ยามเช้านะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีแครอทหอมใหญ่ขึ้นช่ายรากผักชี เรามาหั่นเลยค่ะ ก็จะมีกระเทียม เกลือ แล้วก็พริกไทยนะคะ ใช้แบบป่นหรือเม็ดก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็มาหั่นทุกอย่าง หั่นหยาบหั่นฝอยหรือว่าแบบไหนก็ได้ค่ะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ แต่ที่คือเราก็จะพอเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปปั่นนะคะ ทุกคน ถ้าใส่น้ำน้อยมันก็จะแบบแห้งเร็วหนืดง่ายนะคะ หรือใครมีเครื่องบดอย่างเงี้ยก็แทบไม่ต้องใส่น้ำนะคะ แต่เราก็เติมไปนิดนึงเวลาให้ ทุกอย่าง มันสุกดีนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เหนียวๆนะคะ แล้วก็หั่นทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ ก็เติมเกลือลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ช้อนครึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็พริกไทยจ้ะ แต่ถ้าทำเมนูให้กับเด็กๆนะคะ ไว้ทำข้าวต้มให้เด็กน้อย ก็ไม่ต้องใส่พริกไทยนะคะ กระเทียมลงไปจ้ะ ต่อไปเก๋ก็จะเอาไปปั่นนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาลงโถแล้วไปปั่นเลยค่ะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะเราก็จะใช้เวลาในการเคี่ยวนานนิดนึงนะคะ กว่าน้ำจะแห้งลงเนาะ ก็จะเป็นก้อนซุป เรียบร้อยแล้วค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็เอาลงกระทะไปเคี่ยวให้แห้งๆเลยค่ะ แล้วก็ทำไว้ กินเอง แล้วก็สะอาดปลอดภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ อร่อยดีมีประโยชน์ ทำก้อนน้ำซุปไว้ทานเอง มันก็จะสะดวกสบาย เวลาเราทำ ต้มก๋วยเตี๋ยว เวลา อยากทำก๋วยเตี๋ยวสักชามสองชาม ทำกินในครอบครัวเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ต้องวิ่งหาก้อนน้ำซุปยากนะคะ เราก็เอาตัวนี้ค่ะ แบบธรรมชาติของเราเลย ทำครั้งเดียวสามารถกินได้นาน เอามาทำเก็บไว้ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอามาทำใส่ในน้ำซุปเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปนะคะ เพื่อว่าให้ผัด ให้มันหอมขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมและกลมกล่อมให้กับก้อนน้ำซุปเรานะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ บอกเลยทำครั้งเดียวสามารถเก็บได้นานแล้วก็ได้กินแบบอบอุ่นใจด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เก๋ก็จะทำไว้บ่อยนะคะ หมดเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น ก็เลยอยากเอามาแชร์และมา นำเสนอให้กับเพื่อนๆ เผื่อใครอยากมีทางเลือกในการทำอาหารแบบนี้บ้างนะคะ บอกเลยว่าอร่อยดีและมีประโยชน์มากๆค่ะทุกคน ต้นทุนก็ไม่แพงด้วยนะคะ สามารถเอามาทำได้ มาปรุงอาหารให้กับครอบครัวเรากินอย่างมีความสุขเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดแห้งๆ เรียบร้อยแล้ว ใครอยากได้แห้งกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยให้เย็นนะคะ ต่อไปเราก็จะเอามาห่อ เก๋ก็จะมีฟอยล์ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเอามาห่อแบบนี้ ใครมีถุงก็เอาใส่ถุงได้นะคะ ถุงซิปเล็กๆ อันนี้ก็ทำเป็นก้อน พอน้ำซุปหม้อหนึ่งนะคะ ก็จะห่อใส่ฟอยล์ไว้ ทางเลือกทางรอดค่ะทุกคนค่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อมาทำ แล้วก็ทำเองเลยค่ะ ก้อนน้ำซุปบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมาก ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ก็จะห่อเป็นก้อนๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะไว้ แล้วเราก็จะใส่กล่องซุปเปอร์แวร์แล้วเข้าช่องฟิตนะคะ เวลาจะใช้เราก็หยิบใช้ง่ายค่ะ แต่ถ้าว่าเราใส่ในกระปุกเลย มันก็จะยากเวลามันแข็งนะคะทุกคน เพราะเราเข้าช่องฟิตมันจะแข็งตัวเนาะ พอมันแข็งตัวอย่างเงี้ย พอเราใส่ในกระปุกเวลาเราจะตักหรือแบ่งมาใช้อะค่ะ มันก็จะลำบาก ถ้าเป็นแบบนี้แข็งแล้วเราก็เอาลงในหม้อได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตุปูติปิเลย ห่อตามสะดวกเรานะคะ ใส่กระปุกไว้ค่ะ บางส่วนเก๋ก็จะเอามาใส่ในนี้นะคะเพื่อนๆ ช่องทำน้ำแข็งค่ะ อันนี้ก็ง่ายและสะดวกเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีฟอยล์เราก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ ลงไปในหลุมเลยค่ะ เวลาจะใช้เราก็แกะออกทีละก้อนทีละก้อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช้งานง่ายเหมือนกันค่ะ แต่ถ้ามันแข็งมากเราก็ลำบากในการงัดเนาะแต่เราก็ ต้องลองหลายวิธี แต่ถ้าใส่ถุงใส่ฟอยล์เก๋ว่าสะดวกที่สุดแล้วค่ะ ใส่ให้เต็มหลุมเลยเกลี่ยให้เท่ากันค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆเผื่อมีไอเดียในการเอาไปทำแล้วก็ เอาไว้ทำกินเองในครอบครัวของเรานะคะ ต่อไปก็เอาฟอยล์มาห่อค่ะเพื่อนๆโอเคเรียบร้อยเราก็จะเอาไปเก็บเข้าตู้เย็นช่องฟรีซเวลาใช้เราก็แกะฟอยล์ออกแล้วก็งัดทีละหลุมทีละหลุมนะคะอันนี้ก็ได้แล้วค่ะเรียบร้อย เอาที่เราสะดวกนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นเลย ขอให้สุขกายสุขใจขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้ก้อนน้ำซุป อันน่ารัก ฝีมือของเราเองสะอาดปลอดภัยมีประโยชน์ ให้กับครอบครัวของเราค่ะ อยากใช้ก็หยิบไปใช้เลย สะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้เก๋ก็เอามาทำเป็น เมนูข้าวต้มแสนอร่อยนะคะข้าวต้มหมูนะคะใส่ไข่ไป2 ฟองลูก2 คนเนาะเก๋ก็ทำให้ลูกทานไปโรงเรียนค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีนะคะ